ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูนิชาภารักษัตริย์เช่นเดิมนะคะ เราก็มาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องของทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ว สามจุดสอง ตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม หกทับเก้า ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกได้ โดยใช้แบบจำลองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกอย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้และมุ่งมั่นได้ค่ะ ข้อที่สาม สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแรงคอริออลิสได้ ข้อที่สี่นะคะ สามารถจัดทำอินโฟกราฟิกแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกได้ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นค่ะ ก่อนที่เราจะมาศึกษาเรื่องนี้นะคะ ขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมกันเล็กน้อยนะคะ ถึงการหมุนเวียนของอากาศนะคะ ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ อ่า ลองนึกตามนะคะ การหมุนเวียนของอากาศเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ค่ะ สำหรับการหมุนเวียนของอากาศนะคะ อากาศของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่หรือหมุนเวียนได้นะคะ เนื่องจากความแตกต่างของความกดอากาศค่ะนะคะ โดยอากาศจะมีการเคลื่อนที่นะคะ จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เอ่อ อากาศบริเวณขั้วโลกนะคะ แล้วก็บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ย มีอุณหภูมิที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ สำหรับอากาศบริเวณขั้วโลกกับเส้นศูนย์สูตรนะคะ จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันค่ะ โดยบริเวณขั้วโลกนะคะ จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรค่ะ ต่อมานะคะ อากาศบริเวณขั้วโลกนะคะ แล้วก็บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ย มีความกดอากาศเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ จากที่ทราบมาจากข้อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ขั้วโลกและเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิต่างกัน ดังนั้นนะคะ ในส่วนของความกดอากาศก็แตกต่างกันตามไปด้วยค่ะโดยอากาศบริเวณขั้วโลกนะคะ เอ่อ จะมีความกดอากาศสูงกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากข้อมูลเดิมนะคะที่เราเรียนรู้กันมาแล้วแล้วก็ทบทวนกันไปแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าอากาศบนโลกของเราจะมีการเคลื่อนที่ในลักษณะใดกันคะ อ่ะจะเป็นการเคลื่อนที่จากบริเวณขั้วโลกมายังเส้นศูนย์สูตรใช่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลองจินตนาการภาพตามกันดูนะคะ นะคะนี่คือภาพนะคะการจำลองทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะโดยอากาศจะมีทิศการเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณขั้วโลกนะคะเข้าสู่เส้นศูนย์สูตรนะคะประมาณนี้นี่คือ จากทฤษฎีนะคะที่ว่าอากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำอากาศก็เลยจะเคลื่อนที่จากบริเวณขั้วโลกเข้าสู่เส้นศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องนึกถึงด้วยว่าโลกของเราเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะโลกของเรามีการหมุนรอบตัวเองอยู่นะคะดังนั้นก็เลยอยากจะทราบว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างไรค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากโลกมีการหมุนนะคะลองมาหาคำตอบจากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมนะคะกิจกรรมทิศการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะมีลูกโป่งนะคะที่เป็นทรงกลมนะคะหนึ่งลูก สอง ปากกาเมจิกนะคะหรือปากกาเคมีนะคะที่มีสีต่างกันนะคะใช้สีดำหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะอย่างละหนึ่งด้ามแล้วก็ปากกาอีกสีนึงเลยนะคะที่แตกต่างกันอาจจะใช้เป็นสีแดงก็ได้นะคะหรือว่าสีอะไรก็ได้ที่เรามีเนาะใช้แตกต่างกันนะคะเพื่อใช้ในการกำหนดระบุนะคะเส้นต่างๆที่เราจะวาดลงไปบนลูกโป่งของเราค่ะ อ่ะอุปกรณ์เหล่านี้นำมาทำอะไรมาดูที่วิธีทำกันนะคะวิธีที่หนึ่งนะคะหนึ่งเลยนักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มเป่าลูกโป่งหนึ่งลูกจากนั้นนะคะให้เราทำการสร้างสัญลักษณ์นะคะโดยการลากเส้นนะคะแบ่งครึ่งลูกโป่งนะคะจำลองเป็นแนวเส้นศูนย์สูตรโดยอาจจะใช้ปากกาสักสีหนึ่งนะคะในการจำลองแนวเส้นนี้นะคะหรือถ้ามีเทปกาวอาจจะใช้เทปกาวติดเพื่อความชัดเจนได้ค่ะสองนะคะให้นักเรียนนำปากกาสีน้ำเงินนะคะหรือปากกาสีใดก็ได้สีหนึ่งนะคะ ทำแสดงสัญลักษณ์ลงไปนะคะเพื่อเอ่อแสดงทิศทางแนวการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ จากบริเวณขั้วด้านบนของลูกโป่งนะคะมายังจนจุดกึ่งกลางของลูกโป่งและก็ขั้วด้านล่างของลูกโป่งนะคะไปยังจุดกึ่งกลางของลูกโป่งนะคะโดยที่ในขั้นตอนนี้นะคะลูกโป่งของเราจะต้องอยู่นิ่งนะคะแล้วก็ลากเส้นเพื่อแสดงทิศทางนั่นเองค่ะต่อมานะคะในขั้นตอนที่สามนะคะเราจะเริ่มทำการหมุนลูกโป่งค่ะแล้วก็จะปฏิบัติคล้ายกันกับในข้อที่สองแตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะหมุนลูกโป่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองค่ะโดยทิศการหมุนของลูกโป่งนะคะก็จะเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกาเพื่อจำลองการเคลื่อนที่การหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเองค่ะ อันนี้คือภาพจำลองนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นภาพนะคะ การทดลองในขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือเราจะลากเส้นนะคะ ตรงๆเลยจากขั้วลูกโป่งมาจนถึงจุดกึ่งกลางของลูกโป่งนะคะ โดยไม่หมุนลูกโป่งส่วนฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะคะ เป็นการจำลองนะคะ ลูกโป่งที่เกิดการหมุนนั่นเองค่ะ ก็ลากเส้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ให้เราทำการสังเกตและบันทึกผลการทดลองนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้แต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนออกแบบสร้างแบบจำลองนะคะ แสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ ที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลก แล้วก็ทำการนำเสนอนะคะ การทำกิจกรรม แล้วก็แบบจำลองที่สร้างขึ้นนะคะ จากนั้นร่วมกันอภิปรายผลในชั้นเรียนค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันสักนิดนึงนะคะว่าปัญหานะคะของการทำกิจกรรมนี้เนี่ยคืออะไร อ่ะ สิ่งที่เราต้องการคำตอบนะคะ ก็คือการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างไรถูกต้องไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เริ่มลงมือทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลอง ลูกโป่ง ปากกาเคมี เทปกาวแบบมีสี แล้วก็กรรไกรนะคะ วิธีการทดลองขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนเป่าลูกโป่งให้มีลักษณะเป็นทรงค่อนข้างกลม ใช้เทปกาวหรือปากกาเคมีแสดงสัญลักษณ์แทนเส้นศูนย์สูตรเพื่อแบ่งลูกโป่งเป็นซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ขั้นตอนที่สอง นักเรียนใช้ปากกาเคมีสีที่หนึ่งแสดงทิศการเคลื่อนที่ของอากาศเมื่อโลกหยุดนิ่ง โดยลากจากขั้วด้านบนของลูกโป่งเข้าหาเส้นผ่าศูนย์กลางจำลอง และขั้วด้านล่างของลูกโป่งเข้าหาเส้นผ่าศูนย์กลางจำลอง สังเกตและบันทึกผลลักษณะเส้นที่ได้ ขั้นตอนที่สาม นักเรียนใช้ปากกาเคมีอีกหนึ่งสี แสดงทิศการเคลื่อนที่ของอากาศเมื่อโลกมีการหมุนรอบตัวเอง โดยทำในลักษณะเดียวกันกับขั้นตอนที่สอง แต่ว่าให้นักเรียนทำการหมุนลูกโป่งในทิศทวนเข็มนาฬิกา เพื่อจำลองการหมุนรอบตัวเองของโลก ทำในซีกโลกบน และซีกโลกใต้ ลากขึ้นไปตรงๆ แต่จะทำการหมุนลูกโป่ง สังเกตและบันทึกผลที่ได้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมการทดลองของเรา เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างบันทึกผลการทดลองกันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างคำตอบนะคะของบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะ ตารางนะคะ แสดงข้อมูลทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะสำหรับการทดลองแรกนะคะ เราจำลองให้ลูกโป่งอยู่นิ่งกับที่นะคะ ลักษณะเส้นการ จำลองการเคลื่อนที่ของอากาศเนี่ยที่สังเกตได้ก็คือทิศการเคลื่อนที่นะคะ จะเป็นแนวเส้นตรงนะคะ จากบริเวณขั้วลูกโป่งนะคะ เข้าหาเส้นศูนย์สูตรจำลองของเรานั่นเองค่ะสำหรับการเคลื่อนที่นะคะ ที่เราทำการหมุนลูกโป่งทวนเข็มนาฬิกานะคะ ลักษณะเส้นที่สังเกตได้นะคะ ถ้าเราพิจารณาการเคลื่อนที่ เป็นไปแนวเดียวกันนะคะ โดยพิจารณาการเคลื่อนที่แบบขึ้นข้างบนนะคะ ทิศการเคลื่อนที่ของตัวเส้นของเราเนี่ยจะเบนไปจากแนวเดิมค่ะ โดยถ้าเป็นซีกบนของลูกโป่งนะคะ จะสังเกตเห็นลักษณะว่าเขาจะเบนไปในทิศทางขวา แต่ถ้าเป็นซีกล่างของลูกโป่งนะคะ จะเบนไปในทิศทางซ้ายนั่นเองค่ะ มาลองดูตัวอย่างแบบจำลองกันนะคะ ตัวนี้คือแบบจำลองนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกค่ะ โดยเส้นสีดำนะคะ แสดงถึงแนวเส้นศูนย์สูตรค่ะ เส้นสีฟ้านะคะ แสดงถึง ทิศการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ ในขณะที่เราไม่หมุนลูกโป่งนั่นเอง แล้วก็เส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นที่ได้จากการที่เราหมุนลูกโป่งในแนวทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ต่อมานะคะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะ จากผลการทำกิจกรรมเนี่ยเรามาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบคำถามหลังกิจกรรมกันค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่หมุนลูกโป่งเนี่ย ลักษณะรอยลากบนลูกโป่งเป็นอย่างไร นะคะสำหรับลักษณะรอยลากบนลูกโป่งในกรณีที่เราไม่หมุนลูกโป่งนะคะ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ จากบริเวณขั้วลูกโป่งจนถึงกึ่งกลางของลูกโป่งค่ะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อเราทำการหมุนลูกโป่งรอยลากบนลูกโป่งนะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะสำหรับเส้นรอยลากที่ได้เนี่ยทิศของเส้นนะคะ จะเปลี่ยนเบี่ยงเบนไปนะคะ ในแต่ละส่วนโดยนะคะ ในครึ่งบนนะคะ จะพบว่ารอยลากเนี่ยจะเบนไปทางทิศขวามือ แล้วก็ในซีกล่างนะคะ รอยลากจะเบนไปทางทิศซ้ายมือค่ะ จากข้อมูลที่เราสังเกตได้นะคะ เราจะนำมาสรุปผลการทดลองได้อย่างไรบ้าง นะคะ ในการหมุนของลูกโป่งเนี่ยนะคะ ส่งผลให้แนวรอยลากเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับลูกโป่งที่ไม่ได้หมุนนะคะ แนวรอยลากของเราเนี่ยจะเบี่ยงเบนไปทางขวานะคะ ในซีกบน แล้วก็จะเบนไปทางซ้ายในซีกล่างค่ะ หากพิจารณาทิศการเคลื่อนที่ในทิศเดียวกันก็คือให้อากาศไหลขึ้นด้านบนเหมือนกันนะคะ สำหรับการหมุนของลูกโป่งนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้กับสถานการณ์ใดของโลกนะคะ ก็คือการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเองค่ะ ดังนั้นทำไมเราถึงต้องลากเส้นนะคะ จากบริเวณขั้วลูกโป่งเข้าสู่จุดกึ่งกลางลูกโป่งนะคะ การลากเส้นนี้เพื่อจำลองนะคะ ทิศการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ ที่เคลื่อนที่จากขั้วโลกเข้าสู่เส้นศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ แล้วก็หากเราเปรียบเทียบนะคะ การทดลองกับการเคลื่อนที่ของอากาศบนโลก ลักษณะรอยลากที่เกิดขึ้นบนลูกโป่งเนี่ยแสดงให้เห็นถึงสิ่งใดนะคะ สิ่งที่รอยลากนะคะจำลองก็คือทิศการเคลื่อนที่ของอากาศบนโลกของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เราวิเคราะห์ร่วมกันมานะคะ นักเรียนจะนำผลการทดลองนี้ไปอธิบายทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศ ที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกได้อย่างไรบ้าง มาช่วยกันสรุปกันนะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยจะส่งผลต่อทิศการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ โดยทำให้อากาศเนี่ยเบนไปจากแนวเดิม อากาศจะเบนไปทางขวาในซีกโลกเหนือนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนที่เบนไปทางซ้ายในซีกโลกใต้ค่ะ แล้วทำไมอากาศบนโลกนะคะ ถึงเบนไปทางขวาในซีกโลกเหนือ แล้วก็เบนไปทางซ้ายในซีกโลกใต้ได้กันล่ะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะกับแรงที่เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกกันค่ะ ค่ะ แรงแรงนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าแรง Coriolis ค่ะ Coriolis Force นะคะ คือแรงที่เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ที่กระทำกับการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้เนี่ยก็คือเมื่ออากาศที่เคลื่อนที่มาจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง คือบริเวณขั้วโลกนะคะ เคลื่อนที่มาหาเส้นศูนย์สูตรก็จะถูกแรงนี้นะคะ เบี่ยงเบนแนวการเคลื่อนที่ของเขาให้เบี่ยงเบนไปนะคะ ถ้าเราสังเกตจากเส้นสีแดงในรูปฝั่งขวามือนะคะ อากาศเนี่ยจะมีการเบี่ยงเบนไปทางขวานะคะ ในซีกโลกบน แล้วก็ถ้าเป็นซีกโลกฝั่งล่างเนี่ยหรือฝั่งซีกโลกใต้นะคะ ก็จะเบี่ยงเบนไปทางซ้ายนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากในส่วนของแรงคอริออลิสแล้วนะคะ ก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ ได้สร้างแบบจำลองนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ นั้นท่านท่านนั้นก็คือจอร์จแฮดลีย์ค่ะ นำเสนอแบบจำลองที่ชื่อว่าแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวนะคะ หรือ Single Cell Model ค่ะ เขาได้จำลองไว้ว่าถ้าหากโลกของเราเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ที่มีพื้นผิวเหมือนกันทั้งโลกเลยนะคะ จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศดังนี้ค่ะ ก็คืออากาศนะคะจะเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณขั้วโลกที่มีความกดอากาศสูง เข้าสู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ ที่มีความกดอากาศต่ำนะคะ เนื่องจากบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเราเนี่ยได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์เป็นปริมาณมากนะคะทำให้อากาศมีอุณหภูมิสูง ความกดอากาศต่ำเกิดการยกตัวนั่นเองค่ะ หลังจากที่อากาศเคลื่อนที่มาจากบริเวณขั้วโลกนะคะ มาถึงเส้นศูนย์สูตรแล้วอากาศในบริเวณเส้นศูนย์สูตรเองนะคะ ก็จะยกตัวแล้วก็ไหลเวียนนะคะ กลับไปยังบริเวณขั้วโลกเช่นเดียวกันค่ะ หมุนเวียนกันไปเป็นวัฏจักรในลักษณะนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะของการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวนะคะ ซึ่งการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวเนี่ยจะเป็นแบบจำลองนะคะที่สร้างขึ้นมาโดยไม่ได้สามารถอธิบายถึงการหมุนเวียนอากาศได้ทั่วทั้งโลกนะคะ เป็นเฉพาะส่วนนะคะที่ใช้จำลองในส่วนของบริเวณแนวเส้นศูนย์สูตรเท่านั้นค่ะ สำหรับคำถามสำคัญของเรานะคะ ก็เราจะมาตอบคำถามสำคัญกันทั้งหมดนะคะ ที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ ก็คือการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงที่เราศึกษากันไปเมื่อกี้นี้ก็คือแรงคอริโอลิสนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงนี้นะคะก็จะส่งผลให้อากาศเคลื่อนที่เบนไปจากแนวเดิม โดยอากาศจะเคลื่อนที่นะคะ เบนไปทางขวาในซีกโลกเหนือ แล้วก็เคลื่อนที่เบนไปทางซ้ายในซีกโลกใต้ค่ะ มาสรุปความคิดรวบยอดในเรื่องนี้กันนะคะ สรุปย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยทำให้เกิดแรงนะคะ ที่ชื่อว่าแรงคอริโอลิสค่ะ ส่งผลนะคะให้ทิศการเคลื่อนที่ของอากาศเบนไป โดยจะเบนนะคะ ในซีกโลกเหนือเนี่ยจะเบนไปทางขวา ส่วนซีกโลกใต้จะเบนไปทางซ้ายนั่นเองค่ะ ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันวางแผนนะคะ สรุปความรู้โดยจัดทำเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ แสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกค่ะ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ จัดทำเป็นชิ้นงาน สำหรับเกณฑ์ในการประเมินนะคะ ทำอย่างไรเราถึงจะได้คะแนนเต็มนะคะ ครูก็จะประเมินในส่วนของการจัดกระทำแล้วก็การนำเสนออินโฟกราฟิกของเราค่ะ ถ้าอยากได้คะแนนเต็มนะคะ นักเรียนก็ต้องจัดกระทำนะคะนำเสนออินโฟกราฟิกได้สัมพันธ์แล้วก็ถูกต้องนะคะ ตามหัวข้อเรื่องที่กำหนดนะคะ มีการวางแผนนะคะ มีการออกแบบ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ ก็จะได้คะแนนเต็มไปในส่วนนี้นะคะ มาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งนะคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยทำให้เกิดแรงคอริโอลิสขึ้น ซึ่งจะส่งผลนะคะ ให้ทิศการเคลื่อนที่ของอากาศเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยอากาศที่เคลื่อนที่ในบริเวณซีกโลกเหนือจะเบนไปทางขวานะคะ จากทิศทางเดิม แล้วก็ในซีกโลกใต้นะคะ จะเบนไปทางซ้ายค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำอินโฟกราฟิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาร่วมกันนำเสนออินโฟกราฟิกนะคะ เอ่อ ที่เป็นอินโฟกราฟิกแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ หน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆช่วยกันตรวจสอบ แล้วก็แก้ไขข้อมูลเพื่อนๆนะคะ ให้ถูกต้องด้วยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาความเข้าใจของตัวเองเนี่ยไปอธิบายให้เพื่อนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ฟังนะคะ แล้วก็มาช่วยกันคัดเลือกนะคะ อินโฟกราฟิกดีเด่นนะคะ เพื่อนำไปเผยแพร่ใน Facebook Fanpage นะคะ ของโรงเรียนเพื่อเผยแพร่ความรู้ทางสื่อออนไลน์กันค่ะ นักเรียนนะคะร่วมกันประเมินนะคะตนเองนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะจากการนำเสนอว่าพึงพอใจหรือไม่แล้วก็ถ้านักเรียนถูกใจผลงานของกลุ่มไหนเนี่ยชื่นชมเพื่อนๆกันด้วยนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศที่เป็นผลมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกได้ความรู้อะไรใหม่ๆไปบ้างอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเดี๋ยวเราจะนำความรู้ในเรื่องนี้นะคะไปใช้ในเรื่องต่อไปด้วยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ